มิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎามาบรรจบคำรบสมัย ราชทัณฑ์พร้อมน้อมถวายพระพรชัย ทวยเทพไทยต่างร่วมพ้องซ้องยินดี น้อมอภิวาทแทบบาทบงองค์ราชัน พระมิ่งขวัญแห่งหล้าสง่าศรี ราชทัณฑ์ปันสุขทุกชีวี น้อมสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสามารถ เสงี่ยมไพศาล ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดตรัง